สอนวิธีการทำงูน้อยตรุษจีนแบบง่ายๆนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีลวดกำมะหยี่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ สองเส้นมาพันกับดินสอแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่หนึ่งของเรานะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมดนะคะ สองเส้นด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นที่สองนะคะ โอเค ทำเสร็จเรียบร้อยก็เอาออกมานะคะ จากนั้นใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ เอาสองเส้นที่เราพันเมื่อกี้ใส่เข้าไปแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะพันนะคะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จัดให้สวยงามค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ม้วนนะคะ ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปนะคะ แล้วก็จัดนะคะให้ดูสวยงามค่ะ จากนั้นนะคะนำลวดกำมะหยี่สีออกมาหนึ่งเส้นนะคะ วันนี้จะใช้เป็นสีเขียวนะคะ แล้วพันกับดินสอแบบนี้นะคะ พันให้ทั้งเส้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เอาออกมาได้เลยค่ะ จากนั้นใช้สีเขียวนะคะ สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็ม้วนนะคะ ลวดกำมะหยี่ให้ได้แบบนี้ค่ะ แล้วพันนะคะแบบนี้ จากนั้นสอดไปในสีขาวนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นใช้สีเขียวเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ วางแบบนี้แล้วพันนะคะ ลวดกำมะหยี่สีเขียวนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะจบเส้นนะคะ นี่นะคะ พันไปเรื่อยๆเลย จากนั้นนะคะก็ตัดส่วนปลายออกนะคะ แล้วใช้กรรไกรนะคะ ตัดตรงปลายเนี่ยนะคะ เอาเส้นลวดออกนะคะ ให้มันแหลมๆหน่อยนึง จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยวางไว้นะคะ ต่อไปนะคะ ลวดกำมะหยี่สีขาว เราจะม้วนแบบนี้เป็นก้นหอยนะคะ เล็กๆนะ ใช้ทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตานะคะของงูของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยได้มาสองชิ้นนะคะ จากนั้นนะ ทากาวได้เลยค่ะ ทากาวแล้วนำไปแปะนะคะ ไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะแปะอีกข้างหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ลูกปัดสีดำนะคะ มาแปะทับนะคะ สีขาวของเราค่ะ นี่นะคะ ก็แปะไปแบบนี้เลย จากนั้นนะคะมาทำหมวกนะคะ เราจะใช้สีแดงนะคะ นี่ค่ะ วัดแบบนี้นะคะ ให้เท่ากันนะคะ ฝั่งสองฝั่งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะม้วนนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เป็นก้นหอยนะคะ ม้วนไปจนสุดตรงนี้เลยค่ะ ที่ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้สองฝั่งนะคะ ที่เท่ากัน นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใช้กรรไกรนะคะ เล็มเอาขนของลวดกำมะหยี่ออกนิดหน่อยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ แบบนี้วางไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราใช้ลวดกำมะหยี่สีแดงนะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ แล้วนะคะ มาทำนะคะ ให้เป็นแบบนี้ค่ะ สี่เหลี่ยมนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นี่ขนาดจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ ลวดกำมะหยี่ของเรานะคะ ทับนะคะ ให้ทึบหมดเลยนะคะ แบบนี้ ทำวนไปสักประมาณสองรอบนะคะ ให้ดูหนานิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะ ติดกาวได้เลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแปะไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ ติดกาวนะคะ แล้วก็นำไปแปะไว้ได้เลยค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เป็นหมวกสำหรับตรุษจีนของเรานะคะ เราจะใช้ลวดกำมะหยี่สีเหลืองนะคะ ม้วนกลมๆให้เล็กกว่าสีแดงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปแปะไว้ตรงกลางนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ติดกาวค่ะ และนำมาแปะแบบนี้นะคะ แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใครจะตกแต่งอะไรเพิ่มก็แล้วแต่นะคะ ตามชอบค่ะ แล้วก็แปะกาวและแปะบนนี้เลยค่ะ ต่อไปจะทำปากให้กับงูของเรานะคะ ใช้เป็นลวดกำมะหยี่สีแดงนะคะ ตัดมาสักประมาณเซนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะตัดแบบนี้นะคะ ตัดขนของมันออกมานะคะ ทำให้คล้ายๆกับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกาวค่ะ ติดกาวเสร็จก็นำมาแปะไว้นะคะ ตรงลวดกำมะหยี่สีขาวตรงนี้ค่ะ แค่นี้นะคะเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งูน้อยตรุษจีนของเรานะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพันตัวลำตัวของงูนะคะ เราใช้เป็นดินสอนะคะ วางแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ลวดกำมะหยี่นะคะ พันรอบๆแบบนี้นะคะ ดัดนะคะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งูน้อยตรุษจีนของเรานะคะ ก็เป็นไอเดียนะคะในการทำงูตรุษจีนของเราในปีนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ